วันสงกรานต์ วันสงกรานต์宋干节或是泼水节泰语叫วันสงกรานต์วันสงกรานต์然后在泰国的中文我们会用宋干节宋干节可是中文都会叫泼水节วันสงกรานต์
บทสนทนา บทสนทนา
วันสงกรานต์วันสงกรานต์宋干节วันสงกรานต์เป็นวันอะไรเป็นวันอะไรเป็น它是是วัน是日子อะไร是什么เป็นวันอะไรเป็นวันอะไร是什么日子เป็นวันอะไรเป็นวันอะไร这个是什么日子也可以回答是是新年或是星期一到星期五也可以哈เป็นวันอะไรวันสงกรานต์เป็นวันอะไรเป็นวันอะไร是什么日子或是星期几เป็นวันอะไร是什么日子或是星期几哈เป็นวันอะไรวันสงกรานต์เป็นวันอะไรของไทยของ它是的ไทย是泰国ของไทย泰国的เป็นวันอะไรของไทยครับเป็นวันอะไรของไทยครับ这句它是是泰国的什么日子是泰国的什么日子哈因为中文这边哈วันอะไรของไทย泰国的什么日子这一句泰文跟中文它会永远颠倒永远颠倒วันอะไรของไทย它是泰国的什么日子泰国的什么日子วันสงกรานต์เป็นวันอะไรของไทยครับวันสงกรานต์เป็นวันอะไรของไทยครับวันสงกรานต์เป็นวันอะไรของไทยครับ宋干节是泰国的什么日子วันสงกรานต์เป็นวันอะไรของไทยครับวันสงกรานต์วันสงกรานต์宋干节ถือเป็นถือเป็นส่วนซื่อถือเป็นส่วนซื่อถือเป็นวันปีใหม่ไทยครับวันปีใหม่是新年ไทย它是泰国วันปีใหม่ไทย泰国新年วันปีใหม่ไทยครับ宋干节算是泰国新年วันสงกรานต์วันสงกรานต์ถือเป็นถือเป็นวันปีใหม่ไทยครับ วันปีใหม่ไทยครับวันสงกรานต์ถือเป็นวันปีใหม่ไทยครับวันสงกรานต์ถือเป็นวันปีใหม่ไทยครับ宋干节算是泰国新年วันสงกรานต์ถือเป็นวันปีใหม่ไทยครับคนไทยคน是人ไทย是泰国คนไทยคนไทย是哪一国人就把คน加国家把คน加国家哈就就变成那那个国家的人哈คนไทยคนไทย泰国人ทำอะไรทำอะไรทำ是做อะไร是什么คนไทยทำอะไร泰国人做什么泰国人做什么คนไทยทำอะไรในวันสงกรานต์ใน它是内วันสงกรานต์วันสงกรานต์在宋干节内ในวันสงกรานต์คนไทยทำอะไรในวันสงกรานต์คนไทยทำอะไรในวันสงกรานต์泰国人做什么在宋干节内这一句它意思是说泰国人在宋干节做什么事情คนไทยทำอะไรในวันสงกรานต์คนไทยทำอะไรในวันสงกรานต์泰国人在宋干节做什么事情คนไทยทำอะไรในวันสงกรานต์คนไทยทำอะไรในวันสงกรานต์คนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่คน是人ส่วนใหญ่是大部分คนส่วนใหญ่大部分的人จะมีการจะมีการ将会有สรงน้ำพระสรงน้ำพระ浴佛คนส่วนใหญ่จะมีการสรงน้ำพระทั้งที่บ้านและที่วัดทั้ง它是全部全部哈全部哈ทั้ง哈ทั้ง它是全部通常看到ทั้ง的时候它会有两个两个地方以上哈ทั้งที่บ้านและที่วัดทั้งที่บ้านที่บ้าน是在家里และ它是和ที่วัด它是佛寺ทั้งที่บ้านและที่วัด都在家里和佛寺ทั้งที่บ้านและที่วัดคนส่วนใหญ่ จะมีการสรงน้ำพระทั้งที่บ้านและที่วัด大部分的人都在家里和佛寺做浴佛，这个是วิธีสรงน้ำพระวิธีสรงน้ำพระ它就是浴佛的方式，วิธี它是วอีวิทออีทีวิธี它是方式，วิธี它是方式สรงน้ำพระ是浴佛，วิธีสรงน้ำพระ它就是浴佛的方式。ที่บ้านที่บ้าน是在家里，ที่บ้าน在家里，在家里浴佛的方式。这一句是การทำความสะอาด การทำความสะอาด是做清洁，做清洁的动作。อย่างอย่าง它是样式，ถูก它是对，ถอถุงถออุกถูก哈，อย่างถูกอย่างถูก就是对的样式。วิธี方式อย่างถูกวิธี对哈，做对的方式，做对的方式อย่างถูกวิธีวิธีสรงน้ำพระที่บ้าน การทำความสะอาดอย่างถูกวิธี在家里拿那个供奉的那个佛来做浴佛的时候，要有那个正确的方式，才做了才有功德。我们要拿家里的佛来做浴佛的时候，泰国人也很讲究哈这个事情哈。วิธีสรงน้ำพระที่บ้าน การทำความสะอาดอย่างถูกวิธี这个也是浴佛，在家里做浴佛哈，就是拿水哈，准备水，然后放香水哈，สรงน้ำพระที่บ้าน，这个是พระที่บ้าน，因为在家里的佛通常它会比较小小尊的哈，สรงน้ำพระที่บ้าน。那这个也是สรงน้ำพระที่บ้าน，就这呃准备哈，盘子在下面。浴佛好了，就把水拿下来，把拿水下来，有的时候我们不不会乱倒，有的时候要我们要倒在大树的。สรงน้ำพระที่บ้าน สรงน้ำพระที่บ้าน。如果到寺庙，这个叫做สรงน้ำพระที่วัด สรงน้ำพระที่วัด สรงน้ำพระที่วัด วัด是泰国，泰国的佛寺，泰国的佛寺叫วัด วัด วัด คนส่วนใหญ่จะมีการสรงน้ำพระ ทั้งที่บ้านและที่วัด คนส่วนใหญ่จะมีการสรงน้ำพระทั้งที่บ้านและที่วัด大部分的人都在家里和佛寺做浴佛。คนส่วนใหญ่จะมีการสรงน้ำพระทั้งที่บ้านและที่วัด แล้วต่อด้วย然后然后继续做事情แล้วต่อด้วย แล้วต่อด้วย การรดน้ำผู้ใหญ่ การรดน้ำผู้ใหญ่ การรดน้ำผู้ใหญ่它是向长辈滴水礼การรดน้ำผู้ใหญ่这个是รดน้ำผู้ใหญ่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 通常村里的长辈来做哈，做一排一排，然后后辈的就来那个倒水哈，来滴水给长辈，然后就祝福让他长寿哈，สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรง这个我们当我们的那个向长辈滴水好了，长辈也会回来哈，祝福小朋友哈，祝福哈，让他那个身体健康平安类类似。แล้วต่อด้วย แล้วต่อด้วย การรดน้ำผู้ใหญ่ การรดน้ำผู้ใหญ่这个การรดน้ำผู้ใหญ่这一句它比较类似泰国中部的说法，叫การรดน้ำผู้ใหญ่ การรดน้ำผู้ใหญ่向长辈滴水礼。如果到清迈的，到清迈它会叫การรดน้ำดำหัว การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่这一句它比较类似北部清迈那边讲的，可是其实它就是一样的哈，向长辈滴水礼，向长辈滴水礼，การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่。可是现在有的人在中部的也慢慢也开始讲这一句了。简单的说法就是การรดน้ำผู้ใหญ่ การรดน้ำผู้ใหญ่这一句它比较类似中部哈。可是现在中部泰国的中部，它也开始用用这一句การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่所以在中部现在也两句都会会听到哈，การรดน้ำผู้ใหญ่跟การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่。可是早期都是在清迈的，清迈的话会这样叫การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่它就是向长辈滴水礼。แล้วต่อด้วยการรดน้ำผู้ใหญ่ แล้วต่อด้วยการรดน้ำผู้ใหญ่ เป็นการช่วยฮะเป็นการช่วย ไปอวยพร ไปอวยพร ไป是去อวยพร是祝贺庆祝เป็นการไปอวยพร是ฮะ是为庆是为去庆祝เป็นการไปอวยพร เป็นการไปอวยพร是为去庆祝เป็นการไปอวยพร ผู้ใหญ่是为了是为了去庆祝长辈เป็นการไปอวยพรผู้ใหญ่ ที่เคารพ ที่เคารพ这个是ผู้ใหญ่ที่เคารพ ผู้ใหญ่ที่เคารพที่เคารพ它是来形容词来形容ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่เคารพ就是尊敬的长辈เป็นการไปอวยพรผู้ใหญ่ที่เคารพเป็นการไปอวยพรผู้ใหญ่ที่เคารพ是为去庆祝尊敬的长辈เป็นการไปอวยพรผู้ใหญ่ที่เคารพเป็นการ ไปอวยพร ผู้ใหญ่ ที่เคารพ是为去庆祝尊敬的长辈เป็นการไปอวยพรผู้ใหญ่ที่เคารพแล้วต่อด้วย然后继续做事แล้วต่อด้วยการรดน้ำผู้ใหญ่向长辈滴水礼การรดน้ำผู้ใหญ่ เป็นการช่วย ไปอวยพร去庆祝为庆祝ผู้ใหญ่长辈ที่เคารพ ผู้ใหญ่ที่เคารพ尊敬的长辈แล้วต่อด้วย การรดน้ำผู้ใหญ่ เป็นการไปอวยพรผู้ใหญ่ที่เคารพ然后向长辈滴水礼为庆祝尊敬的长辈แล้วต่อด้วยการรดน้ำผู้ใหญ่ เป็นการไปอวยพรผู้ใหญ่ที่เคารพแล้วต่อด้วยการรดน้ำผู้ใหญ่ เป็นการไปอวยพรผู้ใหญ่ที่เคารพหนุ่มสาว年轻人หนุ่มสาวจะเล่นสาดน้ำกันจะเล่นสาดน้ำกันเล่นสาดน้ำ它就是玩泼水กัน它是互相จะเล่นสาดน้ำกัน会互相玩泼水หนุ่มสาวจะเล่นสาดน้ำกันทั้งสามวันค่ะ整整全部三天整整全部三天哈宋干节是在十三到十五号十三十四十五号หนุ่มสาวจะเล่นสาดน้ำกันทั้งสามวัน年轻人会互相玩泼水整整全部三天哈这个它就是这样哈玩泼水到处都是在玩泼水，可以算是整个泰国都会玩。这个如果在十三到十五号，到处他们都会玩这个哈玩泼水，这个叫做ทาแป้ง或者也可以用ปะแป้งปะแป้งทาแป้งปะแป้ง通常用ปะแป้งปะแป้ง哈ปะแป้งหนุ่มสาวจะเล่นสาดน้ำกันทั้งสามวันหนุ่มสาวจะเล่นสาดน้ำกันทั้งสามวัน全部整整三天哈年轻人会互相玩泼水หนุ่มสาวจะเล่นสาดน้ำกันทั้งสามวัน他意思是说全部三天哈年轻人会互相玩泼水หนุ่มสาวจะเล่นสาดน้ำกันทั้งสามวันหนุ่มสาวจะเล่นสาดน้ำกันทั้งสามวันคนส่วนใหญ่จะมีการสรงน้ำพระทั้งที่บ้านและที่วัด这个是第一件事情大部分的人会做แล้วต่อด้วยการรดน้ำผู้ใหญ่เป็นการไปอวยพรผู้ใหญ่ที่เคารพ这个是第二的事情要做หลังจากนั้นหลังจากนั้นหนุ่มสาวจะเล่นสาดน้ำกันหนุ่มสาวจะเล่นสาดน้ำกันค่ะ年轻人会互相玩泼水หลังจากนั้น它是最后哈才做的事情เทศกาลสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์ค่ะ宋干节ตรงกับค่ะ对于哈于哈在这边它是于哈对于哈于วันที่สิบสามถึงสิบห้าเมษายนวันที่是日期สิบสามถึงสิบห้า这个念สิบสามถึงถึง它是到十三到十五สิบสามถึงสิบห้าเมษายนเมษายน泰泰国哈我们泰语用写日期跟中文呢不一样哈，泰语会先写日期，然后就写月，然后最后才写年哈。วันที่สิบสามถึงสิบห้าเมษายนของทุกปีของทุกปี是每年哈，ของ它是的ทุกปี是每年，每年的四月十三到十五号。泰语它会先写日期、月、年，日期、月、年，中文会读年、月、日วันที่สิบสามถึงสิบห้าเมษายนของทุกปี每年的四月十三号到十五号วันที่สิบสามถึงสิบห้าเมษายนของทุกปีและยังและยังเป็นปิ้งไหซื่อและยังเป็นวันหยุดราชการอีกด้วยและยังเป็นวันหยุดราชการอีกด้วยปิ้งไหซื่อกัวติงเจียยือและยังเป็นวันหยุดราชการอีกด้วยและยังเป็นเกินอีกด้วยค่ะและยังเป็นอีกด้วย这一句它是และยังเป็นไหซื่อค่ะปิ้งไหซื่อ什么什么的哈然后就把名词放在中间放在ยังเป็น跟อีกด้วย的中间และยังเป็นวันหยุดราชการอีกด้วยและยังเป็นวันหยุดราชการอีกด้วยปิ้งซื่อกัวติ้งเจียยือเทศกาลสงกรานต์ตรงกับเทศกาลสงกรานต์ตรงกับวันที่สิบสามถึงสิบห้าเม ษายนของทุกปีและยังเป็นวันหยุดราชการอีกด้วยเทศกาลสงกรานต์ตรงกับ宋干节与วันที่สิบสามถึงสิบห้าเมษายนของทุกปี每年四月十三到十五日และยังเป็นวันหยุดราชการอีกด้วย并是国定假日เทศกาลสงกรานต์ตรงกับวันที่สิบสามถึงสิบห้าเมษายนของทุกปีและยังเป็นวันหยุดราชการอีกด้วย